สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะมาปลูกสะระแหน่นะคะ ที่แม่ปานชำไว้แม่ปานจะเอาลงในกระถาง รากเขาเริ่มเยอะแล้วค่ะ เห็นไหมคะ รากเขา ที่แม่ปานชำไว้ ในดินทรายนะคะ ใส่น้ำไว้ รากเขาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะเอาลงกระถางนะคะวันนี้ ทั้งสองแก้วเลยค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวแม่ปานดึงให้ดู เห็นไหม รากเขาเต็มเลยค่ะ ชำใส่ดินทรายนะคะ ไม่ต้องรดน้ำ รากเขาก็งอกขึ้นค่ะ เยอะเลย อันเดี๋ยวแม่ปานจะเอาดินใส่กระถางเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานใส่ถุงมือก่อน ดินแม่ปานก็ดินสำเร็จนี่แหละค่ะ ดินผง เดี๋ยวแม่ปานคนให้เข้ากันก่อน ดินที่เหลือในกระมังก็มีเดี๋ยว คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเราตักดินใส่เลยนะคะ ใส่เลยครึ่งกระถางนะคะ แล้วเราก็เอามาปลูกเลยค่ะ ปลูกยังไงเขาก็เกิดนะคะ เพราะว่าเราชำมีรากแล้วค่ะ ใส่เลย อย่างละต้นเลย ปลูกเลยนะคะ ไม่ถนัดถอดดีกว่า ถึงเขาจะงอกไม่เยอะเขาก็ไม่เน่านะคะ เขาก็เกิดอยู่ค่ะ แล้วก็ปัก ดีๆ ดินนี้เขาก็ผสมมาดีแล้วล่ะค่ะ สารอาหารเยอะอยู่แล้ว ดิน วันนี้แม่ปานปลูกกระถางเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชม ดูสิคะ ยังเขียวสดชื่นอยู่ตลอดเลยค่ะ ไม่เหี่ยวนะคะ สดชื่นอยู่ตลอดเลย ที่แม่ปานชำไว้ เดี๋ยวแม่ปานจะพามาลอง ชำใส่น้ำเฉยๆนะคะวันนี้ อีกหนึ่งอย่าง เราก็ตัดขวดเลยขวดนี้นะ ตัดใส่ชำใส่ขวดนี้นะคะ ตัดขวดเลย เก็บรายละเอียด ขวดอย่าทิ้งนะคะ แล้วก็ ลองเอามาชำดู รากเขาจะเกิดเหมือนที่ ปักชำใส่ดินทรายไหม เดี๋ยวแม่ปานเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะตัดเอาในกระถางนี้นะคะ มาลองชำดูใส่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ เราก็เลือกดูเอาต้นออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะ แล้วเราก็จุ่มลงเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกเป็นพุ่มเหมือนเดิมนะคะ เราตัดเขาบ่อยๆ เขาจะได้แตกเป็นพุ่มนะคะ ชำเลย แล้วเรามาค่อยมาดูกันอีก 7 วันนะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะเยอะ งอกขึ้นมา เห็นไหมคะ แม่ปานจะชำใส่แก้วน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ แล้วเราก็รดน้ำกระถางนี้เลยค่ะ รดเลย เดี๋ยวใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ สดชื่น เร่งรากด้วย ลำต้นแข็งแรง แล้วเราก็รดเลยค่ะ รดน้ำตามเลยนะคะ รดเลย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็ได้สะระแหน่แตกเป็นพุ่มเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ